แม่กับตองไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจเรื่องนี้นะคะ มายเป็นคนตัดสินใจเอง ว่ามายจะทำหรือไม่ทำแม่กับตอง ไม่มีสิทธิ์มาบอกว่ามันจะผิดหรือถูกค่ะ
นี่แกยังกล้ามาเถียงฉันกับแม่อีกเหรอฮะ แม่
ได้สิลูก มา
แม่คะแม่
มาเลยลูกเอามาเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โรงพยาบาลใช่ไหมคะมีคนโดนทำร้ายนะคะใช่ใช่ค่ะที่บ้านมายปุณปานว่านะคะคุณหมอรีบมาเดี๋ยวนี้นะคะคุณหมอค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ถึงหน้า ยายตอง ทำไมไม่ฟื้นสักทีอ่ะ มันไม่ตายใช่ไหม
โอ้ยมันไม่ตายหรอกแม่เดี๋ยวมันก็ตื่น
แต่แม่ใจคอไม่ดีอ่ะแม่โทรหาน็อตนะ
อืม
ฮัลโหลน็อตแกรีบมาโรงพยาบาลด่วนนะลูกโรงพยาบาลหน้าบ้านเราอ่ะนางมายมันโดนทำร้ายอ่ะ
ใครทำร้ายมายครับแม่ แล้วตอนนี้แม่อยู่โรงพยาบาลไหนครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
ก็บอกว่าโรงพยาบาลหน้าบ้านเราไงจะถามอะไรนักหนานี่รีบมาเลยนะนางมายอาการมันหนักอยู่นะน็อต
ครับครับครับแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวมันก็มา
มันเกิดอะไรขึ้นครับแม่ ใครทำแบบนี้กับมาย
จะอะไรซะอีกล่ะก็ทะเลาะกับน้องแกไง ยายตองก็มือหนักเกินเผลอไปตบมันยังสลบนี่แหละนี่
ก็ พี่ไมค์มันก็พี่ไมค์มันจะขายบ้านพี่อ่ะแล้วมันก็จะเอาเงินไปช่วยแม่มัน
นี่
ไอ้ไอ้น็อต
นี่ตอง แกกล้าทำร้ายร่างกายมายเพราะว่าเรื่องบ้านแค่นี้เหรอ ฉันจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่
แล้วพี่ใจฉันทำยังไงอะฮะ ก็มันจะขายบ้านเราอะตองทนไม่ได้หรอก
มันถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกันขนาดนี้เลยเหรอ นี่แกกล้าตบไม้เพราะว่าเรื่องบ้านแค่นี้เหรอ
ก็มันบอกกับฉันน่ะว่ามันจะขายบ้านแล้วมันก็จะเอาเงินไปให้แม่มันน่ะ แล้วจะให้ตองยอมได้ยังไงคะตองเป็นน้องสาวพี่เนี่ยตองก็ต้องปกป้องบ้านเราสิ
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับแก เรื่องเนี้ยเดี๋ยวฉันกับไมค์เป็นคนจัดการเอง แกไม่ต้องมายุ่ง
แต่ฉันเป็นน้องสาวพี่นะใจฉันยอมไม่ง่ายหรอ
ไม่
ทอง ฉันรู้นะ ครอบครัวของตองมันก็สำคัญน่ะ แต่ครอบครัวฉันก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็ไม่เห็นจะต้องทำร้ายกันถึงขนาดนี้เลยนี่ ยังไงบ้านหลังนั้นมันก็เป็นบ้านของฉันอยู่แล้วนะ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยอะ
แต่ถ้าแกขายบ้านเนี่ยพวกฉันจะไปอยู่ที่ไหนอะฮะทำอะไรหัดคิดถึงคนอื่นเขาบ้างสิ
นี่ตองพอได้แล้ว เรื่องเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับแก เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันกับมายเป็นคนจัดการเอง แม่ครับ ตอนนี้แม่ของมายกำลังลำบากอยู่ต้องการเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลด่วน และตอนนี้ผมกับมายอ่ะก็ไม่มีกำลังมากพอที่จะไปหาเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่มายได้การขายบ้านอ่ะมันเป็นทางเลือกเดียวที่ผมกับมายอ่ะทำได้ในตอนนี้นะครับ แม่กับตองอ่ะไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับมายนะครับ ถ้าพ่อแม่มายรู้เข้าอ่ะพวกเขาจะรู้สึกยังไงครับ
แล้วยังไงอ่ะใครใช้ให้เมียแกมันทำแบบนั้นล่ะน็อต แล้วตอนนั้นอ่ะฉันก็โมโหช่วยไม่ได้เนี่ย แล้วฉันจะบอกอะไรไว้อย่างนะไม่ว่าจะอะไรก็ช่างแกห้ามขายบ้านหลังนี้เด็ดขาดจะทำอะไรหัดมีสมองบ้างสิถ้าเกิดแกขายฉันกับยายตองอ่ะจะไปอยู่ที่ไหน ไม่รู้จักคิดเลยนะ สิ่งที่ฉันทำทุกอย่างมันถูกแล้วนะน็อต เพราะฉะนั้นอย่ามาสั่งสอนฉันเพราะฉันเป็นแม่แกฉันจะพูดจะจาอะไรแกก็ต้องฟังฉันทุกอย่างเพราะถ้าเกิดแกไม่ฟังแกก็จะโดนแบบนี้แหละ <laughs> ส่วนยายไม้แกก็ไปให้พ่อแม่แกพาแกไปรักษาสิจะไปยุ่งกับน็อตทำไม
อะไรกันนะคะแม่ นี่บ้านหลังนั้นอะมันเป็นบ้านของพ่อแม่หมายที่เขาซื้อให้หมายนะคะ แล้วตอนเนี้ย แม่หมายเขาก็กำลังป่วย หมายเป็นลูกสาวคนเดียวนะคะถ้าเกิดหมายไม่ช่วยแม่หมายแล้วใครจะช่วยอะ บ้านหลังนั้นมันเป็นของแม่หมายอยู่แล้ว หมายจะขายเพื่อไปรักษาแม่หมายอะ มันผิดหรือไงคะ
แล้วมันยังไงมันเกี่ยวอะไรกับฉันไม่ทราบไม่ว่าจะเป็นยังไงแกก็ห้ามขายบ้านหลังนั้นเด็ดขาดแล้วแกก็เงียบปากได้แล้ว
แต่แม่คะ
นี่แกต้องการจะให้ครอบครัวฉันเนี่ยไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยใช่ไหมฮะ แกเนี่ยมันก็เอาแต่ห่วงตัวเองแหละไม่เคยคิดห่วงคนอื่นเขา และฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ฉันเนี่ยเป็นน้องสาวพี่น็อตฉันจะทำอะไรกับแกก็ได้ แล้วที่ฉันทำเนี่ยแกโดนแค่นี้มันยังน้อยไปนะเอาอีกสักทีดีไหมคะ
นี่ตองพี่บอกให้หยุดได้แล้วไง เมื่อไหร่แกจะเลิกรังแกมายสักที มายเป็นเมียพี่นะนี่แกกล้าตบมายต่อหน้าพี่เหรอ มันชักจะมากเกินไปแล้วนะตอง คำว่าบุญคุณเนี่ย มันมีอยู่ในจิตสำนึกแกบ้างไหม สงสัยวันเนี้ย แกต้องได้รับบทเรียนจากสิ่งที่แกทำบ้างแล้ว คนอย่างแกปล่อยไว้ไม่ได้หรอก สวัสดีครับคุณตำรวจ ผมขอแจ้งความครับ มีคนทำร้ายร่างกายภรรยาผม ครับ ครับผม ตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลนะครับ รีบมาด่วนเลยครับ
น็อตน็อตแกทำบ้าอะไรฮะแกกล้าแจ้งความตำรวจมาจับน้องแกงั้นเหรอฮะแกทำแบบนี้ได้ไงฮะแกนี่มันหลงเมียจนหน้ามืดตามัวจริงนะไอ้น็อต
นี่แม่ก็แก่มากแล้วนะครับ แม่น่าจะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ที่ผ่านมา แม่ลำเอียงมาตลอดเลยแม่ไม่เคยรักผม แม่รักแต่ตอง ดูแลแต่ตอง มีอะไรก็ให้ตองทุกอย่าง แม่รู้อะไรไหมครับ เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราอ่ะกฎหมายมันแรงนะครับเรื่องทำร้ายร่างกายอ่ะยังไงตองก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ
นี่พี่น็อต พี่นี่มันเป็นพี่สารเลวจริงๆเลยนะนี่พี่กล้าทำอย่างนี้กับน้องสาวตัวเองเหรอฮะ พี่โทรบอกตำรวจเดี๋ยวนี้เลยว่าเรื่องเมื่อกี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันน่ะนี่พี่จะปล่อยให้ฉันโดนตำรวจจับไปหรือไงฮะ
นี่แกหุบปากไปเลยเก็บปากของแกไว้คุยกับตำรวจเถอะและต่อไปเนี้ยแกก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ชายอีกเพราะฉันไม่มีน้องสาวแบบแก
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เข้ามาได้เลยครับ
แม่
คนนี้ครับเอาตัวไปเลยครับ
น็อตฟัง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 ลูก
แม่ แม่ช่วยตองด้วยสิแม่
น็อตแกทำบ้าอะไรของแกนะแกกล้าให้ตำรวจมาจับน้องขนาดนี้เลยนะฮะแกใช้สมองส่วนไหนคิด เคยคิดถึงอนาคตน้องบ้างไหมต่อไปเนี้ยประวัติน้องมันก็เสียแย่นะสิแกนี่มันเร็วจริงเลยนะ
หรือว่าแม่อยากโดนอีกคนนึงครับเอาไหมล่ะครับ ที่ผ่านมาแม่กับตองทำร้ายร่างกายมามาตลอดอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับ ผมจะเอาเรื่องแม่กับตองตั้งนานแล้วแต่ไมค์ก็ห้ามผมไว้ไม่อย่างนั้นน่ะแม่กับตองไม่มีหน้ามาสลอนอย่างนี้หรอกนะครับ แต่วันนี้ ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมไม่อยากให้ไมค์ต้องมาเจออะไรแย่ๆแบบนี้อีก แม่รีบไปเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านหลังนั้นไปซะ เพราะว่าบ้านหลังนั้นน่ะผมกับไมค์ขายไปแล้ว และต่อไปเนี้ยแม่ก็ไม่ต้องติดต่อผมมาอีก ผมไม่มีแม่แบบแม่ แม่จะไปใช้ชีวิตยังไงแม่ก็เรื่องของแม่เลยครับออกไป
น็อตน็อตน็อตใจเย็นสิลูกมีอะไรค่อยคุยกันนะแม่เองก็แก่แล้วแม่ไม่เหลือใครแล้วนะลูกนอกจากน็อตอ่ะพอตอนนี้ยายตองก็โดนตำรวจจับไปแล้วอ่ะแล้วอีกอย่างไม่รู้ว่าตองมันจะออกมาจากคุกตอนไหน แล้วระหว่างที่ตองไม่อยู่แม่จะไปอยู่ไหนล่ะลูก ไม่ ไม่ลูกไม่ แม่ขอโทษนะลูกนะ ตอนนั้นแม่คิดน้อยไปหน่อย แม่สัญญานะลูกว่าต่อไปนี้เรื่องราวแบบนี้จะไม่เกิดอีกแล้วอ่ะ มายอย่าโกรธแม่เลยนะลูกนะหรือว่าไมายมายอยากจะตบแม่คืนมายก็ตบได้นะลูกนะ
อ๋อค่ะค่ะ คือ พี่น็อต แม่เขาอาจจะสำนึกผิดจริงๆเราก็ได้นะคะ ให้โอกาสแม่ด้วยค่ะ
ไม่ไม่ ถ้าให้โอกาสแม่พี่ตอนเนี้ยครั้งต่อไปแม่พี่ก็ต้องทำผิดอีกทำผิดซ้ำๆซากๆนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่แม่พี่ทำแบบเนี้ย มันนับครั้งไม่ถ้วนแล้วไม เราต้องเด็ดขาดให้แม่กับตองอ่ะได้รับบทเรียนจริงๆสักที แม่ครับแม่ออกไปได้แล้ว แล้วก็ไปเก็บข้าวของให้หมด ไม่อย่างนั้นเจ้าของบ้านคนใหม่เขาเอาของแม่ไปทิ้งผมไม่รู้ด้วยนะครับ ไปได้แล้วครับแม่ออกไป
โอ้ยไปดูได้วะ ไอ้ลูกบ้าเอ้ย
ไปได้แล้ว ไมค์ พี่ขอโทษไมค์ด้วยนะ ที่ทำให้ไมค์ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ พี่สัญญาต่อไปเนี่ยพี่จะไม่ให้ไมค์ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น็อต มายเองก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกันนะ ที่ต้องตัดสินใจขายบ้านเพื่อไปรักษาแม่มาย ทำให้เราไม่มีที่อยู่กันแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มต้นใหม่กัน ไว้ไม้รักษาตัวหายเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเงินไปรักษาแม่ไม้กันนะ
ค่ะ
ไม้พักผ่อนเถอะนะ
ขอบคุณนะคะ
ในวันที่ภรรยาถูกรังแก ต่อให้เป็นญาติเราก็ต้องจัดการ